ทุกอย่างก็ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เอง ไม่ที่ไม่ใช่การเอาไม่เอง ไม่เอาชื่อไม่ใช่การไม่เอาเอง ไม่ยึดในไม่ยึดเอง เลยจะหมดจด ในการที่จะล้างนอกล้างในพร้อมๆกันไป ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง เหมือนกันไป นอกในก็คือทุกอย่างไปเลย ไม่ต้องไปนั่งแยกอะไรอีก หมดจดในการเนื้อหาในการไร้ซึ่งความจะโปรดไม่โปรดไร้ซึ่งความที่จะคลายไม่คลายละ เพราะไม่เกี่ยวในตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง จะยึดหรือไม่ยึดก็ไม่โดยไม่ยึดอยู่แล้วเนี่ยความไม่ยึดติด ในการตรัสรู้แห่งองค์พุทธะในทุกๆพันดรก็ตรัสรู้ซึ่งความไม่ยึดติด หมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ความยึดติดอยู่แล้ว ไม่ใช่พยายามจะไม่ยึด หรือพยายามจะยึดแบบไหนอีก พยายามจะไม่ยึดแบบไหนอีก แต่ก็มาอุปโลกกันเองในการที่จะไม่ยึด อุปโลกกันเองที่จะมาคอยละวางในสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ไม่คอยละในตัวละเอง ไม่คอยวางในตัววางเอง มันก็เลยเป็นเหตุแห่งมรรคไปหมด เมื่อมีมรรคก็ต้องมีผลในการเสวยอยู่ตลอด กลายเป็นภพเป็นภูมิเป็นชั้นอยู่ตลอด เมื่อคอยไปเริ่มก็คือทุกอย่าง ทุกอย่างเมื่อไปเริ่มปุ๊บ ในกายในจิตก็แล้วแต่ กายก็ยังมีกรรมประจำขันธ์แห่งกาย จิตก็มีกรรมประจำจิต กรรมอนุสัยวิบากเก่าๆก็เหมือนไปรื้อฟื้น พอคอยไปเริ่มปุ๊บมันก็ออกมาหมด อนุสัยวิบากกรรมใดๆที่ตกค้างออกปรากฏมา เพื่อชดใช้ในตัวมันเอง ชดเชยในตัวเอง และเป็นเหตุแห่งการสร้างกรรมใหม่ เบียดเบียนใหม่ เบียดเบียนนั่นคือการสร้างเหตุใหม่นั่นเอง สร้างเหตุแห่งกรรม แล้วก็มาเสวยผลแห่งกรรม วนอยู่อย่างนี้อยู่การสร้างกรรมและเสวยผลแห่งกรรม มันก็ทุกอย่างเลยคือไม่ที่ไม่ใช่ไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองอยู่แล้ว ไม่ใช่อะไรที่จะไปยึดอะไร ไม่ใช่อะไรที่จะไม่ยึดอะไรอีก ไม่ใช่อะไรในอะไรอยู่แล้ว นั่นแหละ มันเป็นเนื้อหานอกในพร้อมกันไป มันการอุปโลกแห่งการ ว่างล้างดับล้าง สว่างล้างในการสังสารวัฏอยู่แล้วตลอด ไม่ต้องไปคอยแบบไหนอีกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคอยที่จะติด ไม่คอยที่จะหลุด ไม่มีภาระใดๆ เรื่องหมดจดในการโปรด หมดจดในการให้ หมดจด ในการอุปโลกใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะมันไม่ต้องอุปโลกเอาอุปโลก ไม่ได้ว่างเอาว่างแล้ว ไม่ได้ล้างเพื่อจะเป็นอะไร ล้างอะไรเพื่ออะไร ไม่ได้โปรดเพื่ออะไร เพราะไม่มีอะไรให้โปรด แต่โปรดให้นี่คือดำริให้จบให้เนี่ย จบในตัวดำริทุกครั้ง ให้ไปก็หลุดพ้นในการให้ทุกครั้ง มันคือให้ในสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ติดอยู่แล้วสิ่งที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วจึงไม่ให้อะไรอยู่แล้วไม่ใช่ไปให้อะไร กับอะไรอยู่มันก็จะหมดจดนอกใน สว่างนอกสว่างในไปเอง แต่ความไม่ยึดติดทั้งไปเองอยู่แล้วตลอด เนื้อหาแห่งการตรัสรู้แห่งองค์พุทธะในทุกบันดอนเข้ามาสรุปจบให้ทั้งนั้น สรุปสู่ถึงความไม่ยึดติดสรุปสู่เนื้อหาแห่งมหาสุญญตาแห่งความไม่ยึดติด นอกเหนือนั้นก็เหลือแค่มหากรุณา มหากรุณาในการอุปโลกในการโปรดสัตว์ ที่เขาอุปโลกเรียกว่าโปรดสัตว์นั่นแหละ แต่มันก็โดยเนื้อหาที่ว่างล้างดับล้างเหมือนกันนิโรธล้าง โดยที่ไม่เกี่ยวกับอะไรอยู่แล้วไม่เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง จะมีหรือไม่มีแบบไหนสังสารวัฏจะเป็นแบบไหนกรรมวิบากสังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์จะกี่ภพกี่ภูมิ จะกี่อนุสัยวิบากกรรมก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะไปอะไรอะไรด้วย ไม่ต้องไปคอยกระทบแบบไหนอีก ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองมันล้างทั้งนอกข้างในไม่มีเกี่ยวกับอนุสัยแบบไหนอยู่แล้ว ไม่ใช่การเลือกที่จะโปรดในสิ่งที่ตัวเอง ตั้งเอาแต่จะไม่โปรดในสิ่งที่ตัวเองปฏิเสธแบบนี้มันก็ยังเป็นสิ่งลำบาก แต่การที่ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอย่างเงี้ย มันก็จะว่างล้างดับล้างอยู่แล้วเรื่อยๆตลอด ดังนั้นก็ต้องสรุปอุปโลกบัญญัติขึ้นมาโปรดล้าง อุปโลกแม้แต่ อนุภาพ ออกส่งคืนสู่ให้ สังสารวัฏสู่เวไนยสัตว์ทั้งหลายที่ยัง หลงเป็นเวไนยสัตว์หลงเป็นอะไรอะไรอยู่ ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อะไรล้างในสิ่งที่กำลังหลงจะเป็นอะไรอะไรอยู่นั่นแหละ นั่นเรียกว่าว่างล้างดับล้างนิโรธล้าง ล้างในสิ่งที่ไม่ใช่อะไรสิ่งที่เอาไม่ได้สิ่งที่ไม่ใช่การเอาแต่พยายามจะเอาอะไรไปโปรดมันก็เลยเหมือนกับเอาอะไร ไปสร้างกรรมสร้างวิบากสร้างเหตุ แห่งความยึดติดใหม่ๆความหลงใหม่ๆอยู่เรื่อยตลอด ดังนั้นก็สรุปจบสู่ ให้กับสังสารวัฏโดยการสู่ความไม่ยึดติดทั้งหมด และจะเป็นเนื้อหาในการโปรดอยู่แล้วตลอดไม่ที่ไม่ใช่มาเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง จะมีปณิธานหรือไม่มีปณิธานก็ไม่ใช่อะไรที่จะเป็นเหตุแห่งการโปรดหรือไม่โปรดมันอยู่ที่มหากรุณามันจะเป็นไปเอง เมื่ออยู่ท่ามกลางสังสารวัฏที่เรียกว่าสังสารวัฏท่ามกลางที่มีเรียกว่ามี เวไนยสัตว์หรือสรรพสัตว์ ก็ต้องมีการอุปโลกโปรดสัตว์ดำริมหากรุณาไป เมื่อมหากรุณาที่จะให้จบให้ดับให้ล้างให้ มันก็จะทนยากเมื่ออยู่ท่ามกลางวิบากท่ามกลางความทุกข์ท่ามกลางเหตุแห่งความสร้างทุกข์และผลแห่งทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ยุติเหตุช่วย ไม่ดับเหตุช่วย ไม่ดับในสิ่งที่กำลังดับช่วยเนี่ย มันก็เหมือนว่าพยายามจะคอยดับอะไรอยู่ หรือพยายามจะไม่ดับอะไรอยู่เนี่ย มันจะคอยมีพฤติกรรมทางกายทางจิตวาจาอยู่ตลอดเวลาในการสร้างเหตุเพื่อเสวยผลอยู่ตลอด ดังนั้นว่างที่ไม่ใช่ว่างเอง แม้แต่นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเองอยู่แล้วเนี่ย มันจะโดยนิพพานอยู่แล้วเองเลย โดยเนื้อหาโดยที่ไม่ต้องไปสรุปอะไร เพื่อล้างอะไรอีก มันเป็นแค่อุปโลกมหากรุณาในการโปรด จบตามกันไป ดับตามกันไป เหมือนเหมือนกันไป ไม่แบ่งแยกสังสารวัฏ ไม่แบ่งแยกนิพพาน ไม่แบ่งแยกผู้โปรดหรือผู้ถูกโปรด ไม่แบ่งแยกสังสารวัฏกับผู้โปรดอะไร มันจะเป็นเนื้อหาเดียวกันไปเหมือนกัน โดยความไม่ยึดติดเหมือนกันไป แบบนี้จะไม่ทนยากต่อท่ามกลางสังสารวัฏแห่งวิบาก งั้นจะทนยากอยู่ตลอด เมื่อมีการกระทบต่อพฤติกรรมแห่งสังสารวัฏอยู่ตลอด มันก็รำคาญ มันก็ทนยาก มันก็เบื่อหน่าย เพราะมันทนกับเวทนาแห่งทุกข์ของสังสารวัฏ เป็นทุกขเวทนาบ้าง สุขเวทนา แม้แค่สุขเวทนาก็ยังเป็นสิ่งที่รำคาญ เป็นสิ่งที่เบื่อหน่าย เพราะอะไร มันเป็นสิ่งอนิจจัง อนิจจัง เปลี่ยนไป เปลี่ยนมา เปลี่ยนไป เปลี่ยนมา มันน่าเบื่อหน่าย <laughs> มันเป็นสิ่งอารมณ์จรไง มันเคยทำให้หลงเสวยอยู่เป็นชั่วครู่ชั่วคราว แล้วก็วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นก็ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเอง สรุล้าง ว่างล้าง ดับล้าง เหมือนเหมือนกันไปตลอด